คุณ จักรยานมอเครื่องมอไซค์ครับเฮ้ยไม่ได้เครื่องมอไซค์
สวัสดีนะครับ
โอ้จ้าบมาก มันไฟฟ้าเหรอ
มีน้ำ
ไม่ใช่
ใส่น้ำมันด้วยเนี่ย
คู่เนี่ย
เฮ้ยเทอร์โบคู่สูบคู่นี่นี่
สุคู่กู้โลกสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมเอกมิซิ่งครับ
มันอ่านว่าอะไรอ่ะเนี่ยอ่านไม่ออกนะ
อาจารย์อ่านว่าอะไรพี่ สิง สิงให้เทค สิงคโปร์เลชั่น
มั่ว มันเป็นจักรยาน
เป็นจักรยาน
น่าจะเป็นจักรยาน โบราณนะครับ
นี่คืออะไร
ใช้
เครื่องไงพี่ไม่ใช่หรอกมันเป็นระบบไฟฟ้า
เขาใช้อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นระบบอะไรไม่แน่ใจนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
ไฟฟ้าเหรอพี่ เออเนี่ยน่าจะเป็นไฟฟ้าเนี่ยมีมือปิดด้วย
ไฟฟ้า เออ
อืม
ไฟฟ้าหรือเปล่าเฮ้ยนี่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 
ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
โอ้อย่างเท่เลยครับทุกคน พูดออกกล้องใครขอโทษ เป็นจักรยานนะ
น่าจะใช้ไฟฟ้านะครับเป็น
พี่ลองขับให้ดูหน่อยได้ไหม
มันเป็น เป็นจักรยาน ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จักรยานหรอกเนี่ยมันไม่ใช่จักรยานหรอกมันมีมันมีมันมี
เออดู เออ
ที่ปั่นอะ
จักรยานแบบนี้มีด้วยเหรอ มันก็ต้องมีเนี่ยมีที่ปั่นอ่ะ
เออ สวยนะครับ จอดคู่เลย ไอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย มันเป็นระบบลูกสูบหรือเปล่า
เนี่ยมันเป็นระบบไฟด้วยว่าระบบอะไร
เหมือนลูกสูบก็เหมือนนะ แต่ว่า มีสายไฟ
อืม ทุกคนเคยเห็นไหมเอาเอาแค่นี้แหละ แบบนี้ครับ
เออ
ผมก็ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่ได้เคยเห็น
แต่ว่า มันก็เป็นระบบ เหมือนจักรยานนั่นแหละแต่ไม่รู้มันใช้ไฟหรือว่า
ข้างบนนี่แบตเตอรี่หรือเปล่า
อะไรสักอย่างนะครับ
ใช่ไหม
ครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นงานที่ จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ
สามล้อ
เขาเรียกอะไรงานอะไรวินเทจสักอย่างอะไรนี่นะครับ แต่ว่าสวยมากนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะขับให้ดูหรือเปล่า
เออเขาจะขับให้ดู
ถ้าว่าเขาลองปั่นให้ดูเนี่ยจะได้เห็นนะครับ
ดีนะครับผมว่าระบบไฟฟ้าแน่นอนครับมันมีจอนี่ด้วยจอดิจิตอล
อืม
จอดิจิตอล สุดอะอย่างเท่เลย นี่ก็เป็นงานนะครับเป็นงานอ่าโชว์รถ
นี่
โอ้มาแล้ว ขี่รถสไลด์มาเลย
อันนี้เอาใส่รถสไลด์มาเลยนะครับ แต่เราก็ไปดูงานอื่นนะครับ งานใหญ่นะครับผม ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ งานใหญ่มาก มีคอนเสิร์ตบิ๊กอมบิ๊กแอดด้วยนะครับ นี่ เราก็จะพาจะพาดูพวกเครื่องยนต์โบราณนะครับ ทางด้านโซนโน้นนะครับแล้วไงก็ฝากกดติดตามคลิปไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ